สวัสดีครับ วันนี้เวลา ตีห้า 56 58เราจะ เดินทางไปเขาค้อกันนะครับวันนี้ เป็น วันจันทร์นะครับ เราจะเดินทางไปเขาค้อกัน ไปกับ เพื่อนร่วมทางมีอยู่2คันนะครับมี Z800 แล้วก็ผมนะครับ2คัน เป็นทริปเร่งด่วนนะครับ ก็คือ คิดปุ๊บก็ไปปั๊บเลยนะครับไม่ได้บอก ใครเลย เช้าครับวันนี้ตื่นเช้า อากาศเย็นพอสมควร ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางกันนะครับ ไปกับ Z8 วันนี้ไปกัน2ลำ ไป โอ้โหแดดแยงตา อากาศเย็นมาก โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มปตท.วังทองพิษณุโลกนะครับ เรากำลังจะเดินทางขึ้นเขาค้อกัน ตอนนี้เวลา 9:18 เราออกจากนู่นมา 7 โมงเกือบ8 โมง โน่น Z8 ไปพร้อมไปรอละ เราก็ไป ผมเปิดบลูทูธใหม่ก่อน โอเค ได้ยินไหมครับ ได้ยินครับ ไป ผมเปิด GPS ก่อนไหนวะ โอเค ไป ไปกันต่อ <laughs> โอ้รถเยอะว่ะ รถเยอะจัด โอ้ย ฮาร์เลย์เหรอ โอ้ย ยกนิ้วให้ไปเลยหนึ่งที <laughs> ใช่ <laughs> เกือบไปแล้ว เออ ทางแม่งอย่างงงอ่ะ ใช่ มันเวฟไปเวฟมา ใช่ มันเวฟไปเวฟมา <laughs> ถึงแล้วเขาค้อ ซ้ายมือ ใช่ใช่ ผม จะถึงแล้วครับอยู่ข้างหน้าเนี่ยเลยนี้ไป ใช่ใช่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเลยโค้งนี้ไปครับ อยู่ข้างหน้าเลยถึงแล้ว นี่เข้าตรงนี้เลย เปิดยังมันเนี่ย จอดนู่นเลยนู่น จอดข้างในเดี๋ยวผมตามผมมา อยู่ยังไม่มีใครมาเลย โอ้ โอ้ย โอ้ย
A few moments later.
Go let's go หาเขากิน โอเคครับ ไป let's go ไปกันต่อ เนี่ยปตท.ข้างหน้าเห็นไหม โอเคครับ ถ้าผมตีไฟเลี้ยวละ อันเนี้ยคือปั๊มปตท.เขาค้อ ใช่ แต่มันเล็กมากเลยนะมีอะไรให้กินบ้างเนี่ย ข้าวเซเว่น ตอนนี้อยู่ปตท.เขาค้อนะครับกำลังจะเดินทางต่อ ไปถ่ายรูปที่ถนนลอยฟ้า ทางอาจจะชันนิดนึง <laughs> ไหลลงเลย ไหลลงเลย <laughs> ไหลลง อืม ไหลลงเลย <laughs> ใช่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  ใช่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 ออกขวาออกขวา <laughs> ไม่ใช่ ขวาขวาถูกแล้วถูกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โหรอบตัดด้วย อ๋อเหรอซ้ายผ่านตลอดเหรอ ไม่รู้อ่ะไปดิ อ๋อ อ๋อ อ๋อมันเชื่อมกันเหรอ โอ้โห ได้ครับเดี๋ยว มาจอด ใช่ใช่ใช่ อ๋อ อ๋ออันนี้ผมเคยมาอยู่ มันเป็นสกายวอล์กอ่ะจะแวะไหมล่ะครับ ได้ได้ได้เดี๋ยวขากลับมาแวะมา เจอทางปูนอีกแล้ว น่ะซ้ายมือครับไอ้วัดผาซ่อนแก้วอ่ะ เนี่ยแหละตรงนี้แหละถนนลอยฟ้า โอ้ยเอ้ยคนเยอะคนเต็มเลย เลย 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 เลยเลยเลยโอเค โอ้ยแรงจัง แรงเกิน แรงเกินอ่ะ
But first, let me take a selfie.
ได้ครับ แม่งเบียดกู รถกระบะ อะไรนะ อ๋อ ฮะ อยู่ตรงโค้งครับ โอเคครับ ผมกำลังตามไป โอเคครับ ใช่โค้งมันโค้งตรงเนี้ย ก็ ไปข้างหน้าก่อนครับ โอ้โหนี่ แทงศอก แทงศอกเลย อืม อืมทูที กินน้ำมันทูที โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ชนนกขับชนนก เมื่อกี้ผมขับชนนก <laughs> สัญญาณข้างบนเริ่มไม่ดีละ โอ้ยคันนี้นี่เขาแรปด้วยอะ กลัวรถเป็นร้อยจัด ถึงตรง โค้งนะครับ โอ้ย น่ากลัว <laughs> น่ากลัว <laughs> อะไร อะไรนะ เข้าตรงนี้เหรอเนี่ยผมไม่เคยมาเลยนะทางนี้ผมปกติจะเข้าทางนู้น เลี้ยวซ้าย เป็นไงครับ อืม ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว อืมได้ นี่ไงมาแล้วมาแล้ว จริงจริง <laughs> ต้องใช้เกียร์ต่ำครับ คนน่าจะไม่ค่อยเยอะ คนน่าจะไม่เยอะเพราะว่า วันนี้เขากลับกัน คนน่าจะไม่เยอะครับวันนี้เขากลับกัน น่าจะใช่ น่าจะ น่าจะ โอ้โห ZX10 โอ้ มันอันนี้มากเลยอะ มัน ใช่ ได้ไหมเนี่ย โอ้โห จอดไม่ได้อะ ติดขาตั้ง ใช่แต่ผมจอดข้าง X-Max ดีกว่า โอเคครับ